ก็ยังไม่เอ่ยความในใจอะไร
เสียใจนิดนึง
เสียใจ ผลการทับความมาดีๆนะมาสะดุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แพ้ชนะมันปกติอยู่แล้ว ครับมีแพ้มีชนะมีแต่ว่า
ครับ
เสียเปรียบแรงปะทะ
เราเนี้ยเจ็บแรงมา
เปรียบ
ไม่เป็นไรนะ
สู้ที่สุดแล้วสู้ถึงที่เต็มที่แล้ว
ทำดีแล้วถึงเด็ด
ครับครับ เป็นไงบ้างวันนี้ครับผมแพ้ลูกปะทะหรือว่าไงครับผม
ไม่ยิ้ม ก็ ขอเวลาทำใจครับ
แพ้ แพ้ลูก
ฤทธิ์เดชชนะมากี่ไฟต์แล้วครับผม
ชนะมาสามไฟต์
ตามไปชนะมาแพ้ ก็ไม่เป็นไรนะกีฬามีแพ้มีชนะนะ ไว้หน้าเขาแก้ตัวใหม่
อาชีพบล็อกมีเท่าไหร่ฮะ
มี10,000 เดียวฮะ
10,000
ไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสได้น้ำหนักเท่ากันก็อาจจะอยากจะต่อยกันใหม่ครับ
ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอสัก120ก็ได้นะ
ลองคุยดูครับ ถ้าเป็นไปได้
120 119เจอกันได้
ครับขอสัก 120 เท่ากันก็ได้ครับ
เป็นไงบ้างฤทธิเดชวันนี้ชกไปแล้วแรงปะทะเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ชกไปชกมาก็รู้สึกว่ามัน
ว่าจะเก็บไว้ไหน
แรงปะทะสู้เขาไม่ได้
ถ้าน้ำหนักเท่ากันเป็นไงบ้าง
ก็ แล้วแต่น่าเป็นนะครับ
อืม
ได้
เดี๋ยวลองคุยกับทีมงานดูครับ
ถ้าเจอ ถ้าสมมติน้ำหนักเท่ากันนี่อยากได้น้ำหนักไหน
ถ้ามีโอกาสได้ชกกันใหม่เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะได้
แล้ว ที่เขามาแทนก็
ผมก็ยังมั่นใจว่า
พอไม่ได้มาแทนก็มวยในรายการเหมือนกัน
ต่อยกันอีกก็ น่าจะสนุกอีกวันนี้มันเป็นมวยอยู่ในรายการอยู่
อ๋อ
ใช่
แล้วครับผม
แล้วก็ต่อ2 ปอนด์ก็
ต่อ2 ปอนด์ด้วย
ไม่ซีเรียสเลย
ชกมวยนี่เคยต่อให้คนเยอะขนาดนี้ไหม2 ปอนด์
ก็มีครับ
ต่อมาตลอด
ก็ต่อ
ต่อมาตลอด
ต่อมาตลอดครับต่อเพราะน้ำหนักเวทเดียวกันไม่ได้เนี่ยที่ต่อยมา
แทบ ทุกไฟต์
3-4 ไฟต์หลังนี้ก็ต่อน้ำหนักมาตลอด แล้วเราก็จริงๆใจอยากไม่อยากจะต่ออยากต่อยน้ำหนักเท่ากันอย่างผู้ชกเดิมเนี่ยอย่างขุนศึกเล็กเนี่ยปกติก็ต่อยน้ำหนักเวทเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยเราต้องมาต่อยเราก็ต้องต่อยเพื่อไม่ให้เด็กเสียรายการ
ต่อยต่อเพื่อความเหมาะ